เดี๋ยวนี้พระเนื้อเงินหลวงปู่หมุนหาไม่ง่ายแล้วนะครับเริ่มหายาก จะพบเจอเหรียญหน้าใหม่ๆในสนามเนี่ย ยากทีเดียวครับตอนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดเช่นเคยนะครับกับรายการแบ่งปันความรู้ วันนี้ผมมีพระหลวงปู่หมุนทิตะสีโล นะมีของหายากอีกชิ้นหนึ่ง มาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีเหรียญเม็ดแตงรุ่นเสาห้าบูชาครูเนื้อเงิน ผมไม่ค่อยอยากจะจับพระเลยนะครับ จับห่วงเป็นหลักนะไม่อยากจะสัมผัส องค์พระนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพูดข้อมูลเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆได้ รับทราบกัน นะครับ สำหรับเหรียญเม็ดแตงรุ่นเสาห้าบูชาครูเนี่ยจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับหายากมาก หายากระดับสิบนะครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญแต่ส่วนมากก็ไปอยู่ในมือผู้สะสมผู้ใช้หมด นะครับในสนามก็ไม่ค่อยมีเปลี่ยนมือกันเท่าไหร่ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหน้าใหม่ในวงการเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บอยู่ในซองซีลเดิมๆนะผมเป็นคนเปิดถูกอากาศครั้งแรกเลยนะครับ พระสวยมากนะครับเพื่อนๆพระสวยมาก อ่าสำหรับวันนี้จะ มาแนะนำวิธีการดูเก๊แท้ไปพร้อมๆกัน นะครับสำหรับเหรียญ อ่าเม็ดแตงเนี่ยผมทำคลิปสอนไว้หลาย หลายคลิปแล้วนะครับส่วนมากก็จะสอนเป็นทองแดง นะครับแต่ว่าเนื้อเงินเนี่ย วันนี้ผมจะ มาสอนเพื่อนๆเป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับเหรียญเม็ดแตงรุ่นสองห้าบูชาครู เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆผมแทบจะไม่อยากจับส่วนอื่นของเหรียญนอกจากหูเหรียญเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยในเบื้องต้น ถ้าเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทแล้วเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียว ก็ขนาดพอเหมาะนะครับเป็นพระเล็กห้อยคู่กับพระใหญ่ได้ พุทธคุณครอบจักรวาลเป็นใบหน้าหลวงปู่ท่านเสกให้ครบนะครับครบสูตรครบครันเลยทีเดียว ด้านหน้าเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพร้อมกับหาชื่อหลวงปู่หมุนทิตาสีโลรวมทั้งอักขระยันที่จีวร นะครับ ด้านหลังก็ มีอักขระยันต์นะครับ อายุหนึ่งร้อยห้าปีวัดบ้านจาน สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเพราะฉะนั้นแล้วหายาก นะครับ วิธีการดูเก๊แท้นั้น ใช้พื้นฐานการดูพระเหรียญได้เลยนะครับเพราะนั้นเราเข้ากล้องขยายเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกที่เพื่อนๆหยิบพระขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจดจำพิมพ์ให้ดี นะครับจดจำพิมพ์ให้ดี พิมพ์จะต้องถูกต้อง รายละเอียดปลีกย่อยพวกตำหนิเนี่ยก็เป็นการ ดูเก็บรายละเอียดของตำหนิของพิมพ์นั่นเองนะครับ พระปั๊มเนี่ยจะมีความแห้งตึง ได้อายุโดยเฉพาะเนื้อเงินเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านธรรมชาติของเนื้อเงินได้ด้วย นะครับ อันนี้ ส่องใส่ถ้าเราได้เข้าก็จริงๆดูตาเปล่าก็ได้ก็จะเห็นลักษณะคราบที่เป็นออกไซด์เกิดจากการทำปฏิกิริยากับอากาศที่ผ่านกาลเวลามา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ เกิดเป็นคราบผิวที่เป็นธรรมชาติอย่างสวยงาม องค์นี้ผิวกระจกเห็นไหมครับผิวกระจกแวบเลย ธรรมชาติของพระเนื้อเงินเนี่ยจมูกจะแตกนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ จมูกจะแตก นะ พบเจอแทบจะทุกองค์นะครับที่ผ่านมือมาเนี่ยพบทุกองค์นะในสนงสนามเนี่ยเจอจมูกแตกทั้งนั้น บางคนก็จะเรียกเลยว่าถ้ามีทองแดง ที่มีจมูกแตกอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าบล็อกเนื้อเงินเลย นะครับเรียกเป็นบล็อกเนื้อเงินเลยทีเดียว นะครับเนื่องจากว่าเป็นการปั๊มท้ายๆที่บล็อกเริ่มชำรุดนะครับ บล็อกเริ่มชำรุดก็ทำให้จมูกตรง สันจมูกเนี่ยมีการแตกนะครับเป็นเนื้อเกินออกมานะครับ ก็เป็นธรรมชาติของรุ่นนี้เพราะฉะนั้นความสวยงามความสวยงามไม่ได้ดูที่จมูกแตกไม่แตกนะ นะครับ ดูความสวยงามโดยรวมนะครับธรรมชาติของผิวพระองค์นี้เป็น พระที่เก็บอย่างดีนะครับเก็บอย่างดีไม่โดนอากาศเลย วิธีการดูเก๊แท้อย่างที่ผมบอกเสมอว่า หยิบพระขึ้นมาเนี่ย เราดู ความแห้งตึงของผิว นะครับดูสภาพสีผิวก่อน นะครับผิวเดิมๆเป็นอย่างไร นะ ไอเรื่องการดูสีผิวเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์การผ่านมือผ่านตาเยอะๆก็จะช่วยได้มาก นะครับเบสิกการดูก็คล้ายๆกับการดูเหรียญทองแดงนะครับ อ่าผมจะดูรอยจิกรอบๆตรงนี้นะอย่างคมๆนะถ้าถอดพิมพ์ไปก็จะตื้นๆเบลอๆหรือถอดไม่ติดแต่เท่าที่พบเจอเนี่ยถอดยังไม่ติดนะครับไม่แน่นะอาจจะติดแล้วก็ได้แต่ประสบการณ์ผมที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่ติด นะครับ อ่าวิธีการดูของผมเนี่ยผมจะอ่านธรรมชาติพระแท้เลย นะครับเห็นไหมครับ ออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับ พื้นผิวเหรียญตัวบริเวณตัวหนังสือเนี่ยเกิดเป็นคราบ อมอยู่บนผิวเหรียญรอบตัวหนังสืออย่างสวยงาม นะครับ เข้ากล้องดูอะไรดู เส้นสายรายละเอียดต่างๆนะครับเส้นเสี้ยนที่เกิดจากธรรมชาติการปั๊มเนี่ยอย่างที่ผม แนะนำเสมอว่าให้เพื่อนๆส่องดูหลายๆมุม นะครับรวมทั้งบริเวณ เส้นเสี้ยนตรง สังคติ ต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเส้นเสี้ยนที่ ที่เป็นธรรมชาตินะครับการถอดพิมพ์ไปก็จะตื้นๆเบลอๆนะครับถอดพิมพ์ดีแค่ไหนก็ไม่เหมือนนะ นะครับก็จะไม่คมชัดเท่าองค์จริง ดูรอยจิกที่เป็น อ่า รอบวง ขอบเนี่ยนะครับอย่างเป็นธรรมชาติ เหรียญรุ่นนี้มีการต่อโค้ดนะถ้าใครดูโค้ดได้ก็ก็ดูได้เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นจดจำลักษณะโค้ดให้ดี นะครับ โค้ดเทาะในรุ่นเสาห้าบูชาครูนี่มีหลายตัว นะครับมีโค้ดเทาะตรงไม่ตรงยังไงรายละเอียดตรงนี้อาจจะทำคลิปโค้ดปลีกย่อยให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาดูเนื้อเงินและกันนะนำมาให้ชมกัน นะครับ สำหรับตำหนิก็คล้ายๆกับ เนื้อทองแดงนะครับ ไม่ค่อยอยากจะจับ เท่าไหร่นะผมก็พยายามจับหูเป็นหลักนะครับเพื่อนๆซึ่งจากพระองค์เล็กนะ อ่าที่เป็นเส้นขีดตรงนี้เนี่ย นะเก๊บางบล็อกก็ยังถอดไม่ติด ส่วนมากเนื้อเงินลักษณะของเนื้อเงินจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่เก๊นะครับ อ่าเคยเห็นเก๊มานานแล้วนะครับ สำหรับเนื้อเงินเช่าหาดูดีๆ เก๊ยุคเก่าหน้านี้จะเพี้ยน นะครับเก๊ยุคเก่าในบางทีธรรมชาติตัวตัดเนี่ยทำได้ใกล้เคียงนะเนื่องจากเก๊ถ้าเก๊ลึกปีลึกมากๆเนี่ย ธรรมชาติ การปั๊มผ้าก็จะเป็นยุคเดียวกันเนาะเพราะนั้นแต่ว่าถ้าถ้า ตัวตัดคล้ายแต่หน้าเพี้ยนนี่ก็วางเลยนะครับส่วนมากยุคนั้นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ หน้าก็จะเพี้ยน แต่ยุคนี้เขาจะใช้ซิลิโคนถอด ถ้าเราพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับเส้นที่เป็นเส้นเสี้ยนบริเวณหูเหรียญเนี่ย คมมากๆเนื้อเงินเนี่ยยิ่งปั๊มคมกว่าทองแดงอีกนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าบริเวณอ่าซอกอักขระยันต์เนี่ย จะมีรัศมีของเสี้ยนกระจายทั่วเลยทีเดียว นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ มีคราบออกไซด์บริเวณ รอบตัวหนังสือเป็นรัศมีสวยงามทีเดียว นะครับ แล้วก็ผิวเนื้อเงินที่ทำปฏิกิริยากับอากาศออกรุ้งๆตรงขอบเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะเหรียญนี้จัดว่าสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆคมชัดจดจำฟอนต์ตัวหนังสือให้ดีนะบาง เก๊บางบล็อกเนี่ยผมเห็นตัวหนังสือไม่เหมือนนะเพื่อนๆอ่า ดูบ่อยๆดูให้ชินให้ผ่านตา นะครับแล้วเพื่อนๆจะได้ของแท้ ดูลักษณะการปริ้นรอบขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ สมัยนั้นตัวตัดเนี่ยจะไม่ได้แรงกระแทกมะเยอะมากเหมือนสมัยนี้เพราะฉะนั้นจะต้องทิ้งร่องรอยของการปริ้นขอบเหรียญไว้ด้วยนะ นะครับ รวมทั้งการเจาะหูเหรียญ นะครับจะมีลักษณะการปริ้นที่ คือจะไม่ขาด เหมือนเจาะเข็มขัดอะสมัยนี้จะคล้ายๆกับการเจาะเข็มขัด ก็คือจะขาด ขาดไปเลยไม่ได้ทิ้งร่องรอยการปริ้นบริเวณรอยเจาะไว้อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ดูรวมๆแหละครับดูธรรมชาติรวมๆนะครับ ดูตำหนิดูธรรมชาติรวมๆ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดมากก็ไปดูเนื้อทองแดงที่ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับตัวตัดก็จะเป็นลักษณะคมขาดยุ่ย ในยุคสมัยเหมือนกับเนื้อทองแดงนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครมีพระหลวงปู่หมุนต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับผมปูเรศยินดีรับเช่าให้ราคาดีนะครับส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี ยู แปดหก ตัวตามที่ขึ้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นคุยราคากันได้นะครับสามารถเดินทางไปเช่านอกสถานที่ได้ถ้า อาพอมีจำนวนหรือยังไงส่งรูปมาคุยกันนะครับหรือสะดวกส่งถ้าย่อยๆก็ ส่งพระให้ได้นะครับ วันนี้ผมปุริตลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ